สวัสดีค่ะ พบกับชาวบรรดา fcmobile เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็จะมาสุ่มเพชร เจ็ดพันห้าร้อย เพชรค่ะ
ไม่ได้สุ่มหนึ่งหมื่นห้าพันหรอ
ไม่ตังอ่าเพชรไม่ถึงค่ะ <laughs> ดูเพชรด้วยค่ะ
อุ้ยเพชรในเครื่อง เอ้ยไม่ใช่ตัง
เดี๋ยวให้เอาแกนจิ้มนะวันนี้
ตังในเครื่องแม่เยอะจังเลย
อ่า นี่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  มันไม่ถึงหมื่นห้าไง แม่อยากสุ่มหมื่นห้า เอาเจ็ดพันห้าไปก่อน เดี๋ยว มันมีกี่อันเจ็ดพันห้า อันเดียว อืม เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวให้น้องแกนจุ่ม อันนี้แกน เมื่อวานแม่จุ่มเจ็ดพันห้าได้ตัวเกือบแปดร้อยล้านอะ
ขอโดน
แต่มันคนละเครื่องนะ อันนี้อีกเครื่องหนึ่งแต่เราก็ไม่รู้ว่าจะดวงดีเหมือนเครื่องนั้นไหม เครื่อง iPad ไหม ก็คงไม่หวังอะเพราะว่ามันหามันเป็นไปได้ยากอะ
แม่ แม่ แม่แล้ว เอ่อ ที่แม่สุ่มได้มันอยู่ในนี้ไหม
มันอยู่ในนี้เปล่าไม่รู้ มันเป็นร้อยห้าเลยแหละแกน ไม่มีมั้ง ไม่มีในรูปมั้ง อ๋อ นี่ไงคนนี้ไงร้อยห้า อาร์ ดับเบิลยู
โอ้โห
คนเนี้ย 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 อยู่ มี มีเจอ
โอเคงั้นขายเลย เอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่
บ้า
สุ่มเลย
อันนี้จะไม่รู้ว่ามันจะร้อยหนึ่งให้ถึงเหอะ อ้าว เดี๋ยวให้เอาแกนน้อง เอาแกนจุ่มนับด้วยสิ เมื่อวานแม่นับหนึ่งถึงสิบ เป็นเคล็ด เป็นเคล็ด จริง
หนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง
โอ้ย ไปเหอะ หนึ่ง สองสาม
หนึ่ง
อย่างเงี้ย
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
กด เฮ้ย ลุ้น
แม่
แกนกดสิ แกนกดแล้วก็กดเลย อลังการไหม อลังการอยู่ ซี เอ็ม หึ ซี เอ็ม ร้อยสอง
ร้อยสอง
ร้อยสอง แกนดูในเครื่องนี่ลูก ที่ถ่ายไว้อะ ซี เอ็ม ไหมมีไหม
นี่มีมีมี ซี เอ็ม หนึ่งร้อยอยู่
โอ้ยซี เอ็ม มีสองตำแหน่ง
อันนี้ ซี เอ็ม มีร้อยสองกับร้อยเอ้ยร้อยมีร้อย
ทุกคนซีเอ็ม มีสองตำแหน่งนะ
มีมีร้อยกับร้อยสาม
อ่ะ กลับ กลับไปดูกันดีกว่า โอ้ย ร้อยหกสิบสี่ล้าน โอเคอยู่
หนูดวงไม่ดีเลย
อ่ะเดี๋ยวกลับไปดู นี่นะคะ ซี เอ็ม มีสองตำแหน่ง เอ๊ะ อันนี้ ซี เอ็ม หนึ่งร้อย แป๊บนึงนะ ซี เอ็ม หนึ่งร้อย เหมือนจะแพงนะ ซี เอ็ม อ๋อ อันนี้ไม่ไม่แพง เอ๊ะ ไหน อันไหน ร้อยหกสิบเก้าล้าน อันเนี้ยร้อยหกสิบเก้าล้าน
แต่ขายไม่ได้
แต่ขายไม่ได้แต่ก็ดูเหมือนจะโหด ไอ้ที่ได้มาเมื่อกี้อะไรนะ
อันนี้
ร้อยหกสิบสี่ ใกล้เคียง แต่มันร้อยสองไง เออ งั้นก็เปลี่ยนไปก่อนไหม
แต่ว่ามันเลขเยอะกว่านะ
มัน โอ วี อาร์ เยอะกว่าใช่ปะล่ะ
แล้วแล้วแม่ไอ้นี่ยังอ่ะแม่ถ่ายทอดยัง
แต่อันเนี้ยแม่ได้มาจากภารกิจของเดวิดเบคแฮมอะ
แม่ลองถ่ายทอดก่อนสิ
แบบแม่ลอง ลองมาจิ้มจิ้มตรงนี้ก่อนละกัน
มาดูกัน โอ้โห แม่ต้องถ่ายทอดก่อน
ไม่แม่ต้องถ่ายทอดก่อนหรือเปล่า
ใช่ไง
ใช่ไหมแต่อันนี้มันขายไม่ได้อยู่แล้วไง ก็เก็บไว้ เก็บไว้เป็นที่ระลึก เพราะ โอ วี อาร์ มันเยอะกว่าใช่ปะล่ะ
อือฮึ
อืม ที่ว่าอันใหม่มัน โอ วี อาร์ มันเยอะไง อันไหนนะที่แม่ได้เมื่อกี้แกนี่นะใช่ปะ
ใช่
ลืมแล้วเนี่ย อืม ถ่ายทอดอันไหนได้อีกนะ
อันนี้เราใช้ไหม
ใช้ไหมหรอ ใช้ ใช้ ใช้
ได้อีกคนนึง
อืม อีกคนนึงเหรอ ก็เก็บไว้เพราะว่าไม่มีอะไรให้ถ่ายแล้ว
ร้อยสองอันนี้
อ่า ใช่ หมดละมั้งที่ถ่ายทอดไม่มีละมั้ง โอเค
มาดูกันว่าจะบวกไหม เอ้ยเลื่อนไปได้
เลื่อนไม่ได้อีกจ้า อ่ะ
โอ้ยได้อยู
ได้อยู่
่
ก็ โอ วี อาร์ เพิ่มบวกสอง ฝีเท้าบวกสอง การส่งบอลบวกสอง การเลี้ยงบอลบวกสิบหก นอกนั้นติดลบ เพราะว่าไอ้นี่ด้วยเปล่า เพราะว่า อ่าเรายังถ่ายไม่ถ่ายทอดไม่เสร็จเนาะ
ยังถ่ายทอดไม่เสร็จ ยังถ่ายทอดไม่หมดเลย
ใช่ เรายังถ่ายทอดไม่หมด เอามาแทนก่อน ตรงนู้นก็เก็บไว้ก่อน เป็นที่ระลึก เพราะว่าได้มาจากภารกิจทั้งหมดเลย เดวิด อ่า เบคแฮมอ่ะ แม่ยังไม่ได้ใส่เลย ไม่มีตำแหน่ง
เขาตำแหน่งอะไรอะ
เสียดายเนาะ ไม่เป็นไร
เขาดังมากเลยเหรอ
เปลี่ยนนิดนึง เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นสักหนึ่งแมตช์ ลองตัวนักเตะตัวใหม่ ไม่
ตัวใหม
ก็ไม่รู้อะเนาะ
่
ก็ไอแต่ตัวนั้นน่ะมันแพงกว่านะ แต่ โอ วี อาร์ เขาน้อยกว่า แค่นั้นเอง
โอ วี อาร์ เราลดลงเหรอ
ไม่ก็เรายังถ่ายทอดไม่หมดด้วยหรือเปล่า น่าจะเกี่ยว ใช่ไหมล่ะ
อือฮึ
ยังถ่ายทอดออกไม่หมดอ่ะ เดี๋ยวค่อยถามพวกพี่ๆ เอฟ ซี แล้วกันเนาะว่า จะเปลี่ยนกลับมาตัวเดิมดีไหม หรือยังไงไม่รู้ เดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่เราเอา โอ วี อาร์ เยอะไว้ก่อน
อุ๊ยอาเยอะแต่ฝีมือก็เหมือนเดิม
อืม ไม่ก็ว่างั้นแหละ เครื่องนี้ยังไม่มี ยังไม่มีตำแหน่งเบคแฮมเลย มีตัวเบคแฮมนะ แต่ใส่ตำแหน่งไม่ได้ ไป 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 อ้าว เอาจะไปไหนล่ะเนี่ย <laughs> ล้มเลย แย่งลูกได้นะ แต่ยิงไม่ได้สักที นั่นไง เขาเข้าไปแล้ว เรียบร้อย ถึงจะ โอ วี อาร์ เยอะก็ไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยแกน
อยู่ที่ฝีมือ
ใช่ เขา โอ วี อาร์ น้อยกว่าแม่อีกมั้ง แต่เขาเล่นเก่งกว่าไง เรื่องปกติ
ฝีมือ
ใช่ เรื่องปกติ ตลก หมดเวลา งั้นก็พอแค่นี้ก่อนเนาะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ อี พี หน้าเป็นอะไร จะทำอะไร จะสุ่มเพชรหรือจะสุ่มอะไรก็ลุ้นกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ